เกาหลีใต้เดือดจัดประณามกัมพูชาว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรเลยนะ หลังนักศึกษาเกาหลีใต้วัย 22 เสียชีวิตที่นั่น แถมขู่ด้วยว่าจะใช้ปฏิบัติการทางทหารขั้นเด็ดขาด ถ้าข้อเรียกร้องไม่ได้รับการตอบสนอง ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเราฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Khuih̄ı̂fạng ด้วยนะ คือเรื่องมันแรงมาก จุดเริ่มต้นก็การเสียชีวิตของนักศึกษาคนนั้นทำให้ทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้นี่ยื่นข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลกัมพูชาเลย มีอะไรบ้างนะ
หลักๆ เลยมี 3 ข้อ ข้อแรกนี่เรื่องกฎหมายเลยนะ คือต้องการให้รีบจับตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกให้จับหมดทุกคนที่เกี่ยว แต่ตอนหลังเหมือนทางกัมพูชาบอกว่าคนทำเป็นคนจีนทั้งหมด
แล้วข้อ 2 ข้อ 3 ล่ะ
ข้อ 2 คือปราบปรามอาชญากรรม ต้องการให้กวาดล้างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้หมดไปเลย ส่วนข้อ 3 เป็นเรื่องการช่วยเหลือคนเกาหลีใต้เอง คือให้ปล่อยตัวคนที่ถูกหลอก ถูกจับไปทำงานทั้งหมด
แต่การยื่นข้อเรียกร้องพ่วงคำขู่เรื่องทหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะ
ไม่ปกติเลย มันแสดงว่าเกาหลีใต้ไม่พอใจแบบรุนแรงมาก เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวสุดๆ แสดงว่ามองเรื่องนี้สำคัญระดับชาติเลย ไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดา การใช้คำว่าดำเนินการทางทหารขั้นเด็ดขาด นี่คือส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่าเอาจริง
นอกจากคำขู่ทางทหาร เห็นว่ามีมาตรการอื่นตามมาทันทีด้วย
ใช่ ออกประกาศห้ามคนเกาหลีใต้เดินทางไปกัมพูชาเลย โดยเฉพาะพนมเปญแล้วก็อีก 9 เมืองหลัก
อันนี้กระทบตรงๆเลยสิ
กระทบเต็มๆ ทั้งภาพลักษณ์ความเชื่อมั่น โดยเฉพาะการท่องเที่ยวของกัมพูชา
โดนกล่าวหาหนักขนาดนี้ แล้วทางรัฐบาลกัมพูชาเขาตอบโต้ยังไง
ทางนั้นก็ไม่ยอมนะ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาแถลงข่าวตอบโต้เป็นทางการเลย ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ก็คือพยายามคุมสถานการณ์ ปกป้องชื่อเสียงประเทศที่โดนโจมตีหนัก
จุดยืนหลักๆ ที่เขาแถลงคืออะไรบ้าง
เขาปฏิเสธความรับผิดชอบก่อนเลย ยืนยันเสียงแข็งเลยว่า คนที่ทำร้ายนักศึกษาเกาหลีใต้จนตายน่ะเป็นคนจีนล้วนๆ ไม่มีคนเขมรเข้าไปเกี่ยวเลย คนเขมรบริสุทธิ์ อันนี้คือประเด็นที่เขาย้ำมากๆ
แล้วเรื่องความปลอดภัยในประเทศเขาล่ะ ว่าไง
ก็ยืนยันว่ากัมพูชายังสงบปลอดภัย แล้วก็ยังชวนคนเกาหลีใต้ให้ไปเที่ยว ไปพิสูจน์เองได้เลย เหมือนแสดงความมั่นใจสวนทางกับที่โดนกล่าวหา
นอกจากปฏิเสธมีมุมอื่นที่เขาอธิบายเพิ่มไหม
มีเขาพยายามจะบอกว่าไอ้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ที่กัมพูชานะ มันเป็นวิกฤตทั่วโลกเลย การที่เกาหลีใต้มุ่งเป้ามาที่กัมพูชาประเทศเดียว เขาเลยมองว่าแบบว่ามันไม่ยุติธรรม
เป้าหมายของการออกมาตอบโต้แบบนี้ก็เพื่อ
ก็เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ประเทศนั่นแหละ การถูกเรียกว่าแหล่งอาชญากรออนไลน์หรือเมืองโจร มันเสียหายหนัก ยิ่งโดนเกาหลีใต้สั่งห้ามคนเดินทางอีก ซึ่งสองประเทศนี้ก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกันอยู่ รัฐบาลเขาก็ต้องรีบออกมาเบรกผลกระทบ
นั่นคือท่าทีรัฐบาล แล้วฝั่งคนกัมพูชาทั่วไปล่ะ เขามีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ฝั่งประชาชนนี่ก็เสียงดังเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกว่าโดนกล่าวหาแบบเหมารวม ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคำพูดของผู้นำเกาหลีใต้
ความรู้สึกไม่พอใจนี่มันแสดงออกมาแบบไหนบ้าง
มีหลายมุมมองนะ แต่หลักๆคือไม่พอใจ รู้สึกเสียศักดิ์ศรี อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าไม่แฟร์ที่โดนเหมารวมทั้งประเทศ มองว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติกันเลย ทั้งที่คนดีๆ ก็มีเยอะแยะ
เขาได้ชี้ไหมว่าใครคือคนทำผิดจริง ๆ
ชี้เลย เขาเน้นมากว่าคนทำร้ายนักศึกษาเกาหลีใต้น่ะคือคนจีน แล้วพวกที่เข้ามาสร้างปัญหาทำลายชื่อเสียงกัมพูชา ก็เป็นคนต่างชาติ ไม่ใช่แค่คนจีนนะ บางคนพูดถึงคนเกาหลีบางกลุ่มที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายด้วยซ้ำ
มีประเด็นไหนที่น่าสนใจอีก
มีเรื่องที่เขาเรียกว่ามาตรฐานคู่ที่หยิบยกมาพูดกันเยอะ คือคนกัมพูชาหลายคนบอกว่าเหตุการณ์ร้ายๆคล้ายๆกันเนี่ย การทำร้ายแรงงานหรือนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ย มันก็เคยเกิดในประเทศอื่น โดยเฉพาะที่พูดถึงบ่อยๆคือประเทศไทย
แต่เกาหลีใต้ไม่เคยออกมาโวยวายหรือประณามแรงๆแบบนี้
ใช่ เขาตั้งข้อสังเกตว่าที่เกาหลีใต้ไม่ทำแบบนั้นกับประเทศอื่น อาจจะเพราะประเทศพวกนั้นเศรษฐกิจดีกว่า เกาหลีใต้เลยเกรงใจ หรืออีกมุมคือเกาหลีใต้เองก็มีปัญหาอาชญากรรมในประเทศเหมือนกัน แต่เลือกที่จะไม่เสนอข่าวออกไป เป็นการตั้งคำถามกลับไปว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าในการนำเสนอข่าว
นอกเรื่องมาตรฐานคู่ มีความเห็นแบบอื่นอีกไหม
มีที่ไปในแนวทฤษฎีสมคบคิด หรือมองเป็นการเมืองระหว่างประเทศไปเลย บางคนเชื่อว่าเกาหลีใต้มีเจตนาอื่น ต้องการทำลายชื่อเสียงกัมพูชา หรืออาจจะร่วมมือกับไทยเพื่อแบบว่า กดดันกัมพูชา ใช้คำแรงๆว่าเหยียบเขมร บางคนไปไกลถึงว่านี่เป็นการสร้างเรื่องเพื่อหาข้ออ้างส่งอาวุธเข้ามา
ความรู้สึกเหมือนโดนรังแก เพราะเป็นประเทศเล็กกว่ายากจนกว่า ก็ดูจะเป็นประเด็นหลักเหมือนกัน
ใช่เลย อันนี้ชัดมาก คนกัมพูชารู้สึกว่าประเทศตัวเองถูกดูถูก เพราะไม่ได้ร่ำรวยเท่า เลยตกเป็นเป้าได้ง่ายกว่าประเทศที่มีอำนาจต่อรองเยอะ
แล้วมีมุมที่ต่างออกไปไหม เช่น มองไปที่ตัวนักศึกษาเกาหลีใต้เอง
ๆ มีเหมือนกันนะ ส่วนน้อย แต่ก็มีที่มองว่าเหตุการณ์นี้ส่วนหนึ่งก็มาจากความโลภของตัวนักศึกษาเอง คือถ้าไม่โลภก็คงไม่โดนหลอกจนเกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้
แล้วยังมีการตั้งคำถามย้อนกลับไปทางเกาหลีใต้อีก
ถูกต้อง มีคำถามว่าทำไมเกาหลีใต้ไม่เห็นพูดถึงบ้างล่ะ กรณีที่คนเกาหลีหลอกคนเกาหลี มาทำงานผิดกฎหมายที่กัมพูชา หรือกรณีที่คนเกาหลีทำร้ายแรงงานเขมรที่ไปทำงานในเกาหลีใต้เอง เขามองว่าปัญหามันมี แต่ทำไมไม่ถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่เท่าเรื่องนี้
ท่ามกลางความไม่พอใจต่างๆ นานาเนี่ย คนกัมพูชามีข้อเรียกร้องอะไรถึงรัฐบาลตัวเองบ้างไหม
มีหลายอย่างเลย อย่างแรกคือ อยากให้รัฐบาลแสดงท่าทีแข็งกร้าวตอบโต้มากกว่านี้ เช่น ให้สถานทูตที่เกาหลีใต้ยื่นจดหมายประท้วงหรือตักเตือนประธานาธิบดีเกาหลีใต้โดยตรงเลย เรื่องคำพูดที่ทำให้ประเทศเสียหาย
แล้วเรื่องการจัดการปัญหาอาชญากรรมในประเทศเขาเองล่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องสำคัญ อยากให้รัฐบาลกัมพูชาจริงจังกับการปราบปรามอาชญากรรมมากกว่านี้ โดยเฉพาะพวกแก๊งต่างชาติ เพื่อไม่ให้โดนกล่าวหาได้อีกว่ารู้เห็นเป็นใจหรือปล่อยปละละเลย
มีเรียกร้องให้จัดการคนในชาติที่ไปร่วมด้วยไหม
มีเหมือนกันนะ คือไม่ใช่แค่จัดการคนต่างชาติ แต่ถ้ามีคนเขมรไปเกี่ยวข้องด้วย ก็ต้องจัดการเหมือนกัน เพื่อให้เห็นว่าโปร่งใส และก็จริงจังกับการแก้ปัญหาจริง
มีข้อเสนอเรื่องวิธีจัดการความขัดแย้งระหว่างประเทศไหม
ๆ มีความเห็นว่าปัญหาแบบเนี้ยจริง ๆ ควรคุยกันแก้กันระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล ไม่ควรเอามาเปิดเผย โจมตีกันผ่านสื่อสาธารณะแบบนี้ เพราะสุดท้ายมันกระทบภาพลักษณ์ กระทบความรู้สึกคนทั้งสองประเทศ
ถ้าให้สรุปภาพรวมของเหตุการณ์นี้มันสะท้อนอะไรได้บ้าง
มันสะท้อนความซับซ้อนหลายชั้นเลยนะ ตั้งแต่เรื่องภาพลักษณ์ ศักดิ์ศรีของชาติที่มันอ่อนไหวมาก ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมาแน่ ๆ โดยเฉพาะการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ตึงเครียดขึ้นมาทันที ทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มจากโศกนาฏกรรมของคนคนเดียว แต่กลายเป็นเรื่องระดับชาติไปเลย
สิ่งที่เห็นได้ชัดมาก ๆ คือการปะทะกันของมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลย ฝ่ายหนึ่งก็กล่าวหารุนแรงยื่นคำขาด อีกฝ่ายก็ปฏิเสธ ป้องกันตัวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองถูกกระทำ
จริงๆ แล้วความซับซ้อนของเรื่องระหว่างประเทศแบบนี้ พอมีเรื่องวาทกรรม เรื่องความรู้สึกชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้การหาความจริง หรือแม้แต่จะทำความเข้าใจกัน มันยากมากเลยนะ ในโลกที่อาชญากรรมมันข้ามพรมแดนไปหมดแล้ว แต่ความรับผิดชอบมันก็ยังถูกคาดหวังในระดับประเทศอยู่ดี
คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องคุยให้ฟังในโอกาสต่อไป